เจริญพร วันนี้ก็มีโอกาสดีนะ จะได้ชวนเด็กๆ คนหนึ่งเนาะ ได้มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเกม อ่า เด็กกับเกม เป็นยังไงแบบไหนนะ ก็เป็นเด็กดีที่น่ารักที่แบบสนใจเรียนตั้งใจเรียน ลองดูซิว่าชีวิตเขาแนวในแง่ของการเล่นเกม ชีวิตเขาในแง่ของการเล่นเกม เขา ปฏิบัติต่อมันยังไง เขามีมุมมองยังไงกับมัน แล้วก็ ชีวิตเขายุ่งเกี่ยวกับเกมมากแค่ไหนเนาะ เพราะว่า เด็กยุคใหม่หลายคนเลยนะ หรือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่กับเกมเป็นส่วนใหญ่เลย ก็จะมีแค่บางคนเนาะ ซึ่ง ที่เคยเห็นก็เป็นเรื่องน่าประหลาดใจแล้วก็เป็นหน้าที่ประทับใจมากนะ อย่างน้องเฟิร์สที่เคยแชร์วันก่อนเป็นคนที่ไม่เล่นเกมเลย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลย แต่นั่นแหละ เรามาดูเด็กๆที่เป็นเด็กกลุ่มใหญ่ๆของสังคมว่า เขาเล่นเกมและเขาจัดเวลา เขาจัดการตัวเอง ในแบบไหน อ่า ก็เรียนเชิญวันนี้เราได้พบกับน้อง จ๊ะจ๋าใช่ไหมคุณจ๊ะจ๋าเชิญครับ แนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภการสุวรรณชนอยู่ ชื่ออยู่ชั้นประถมศึกษาปีหนึ่งทับสองชื่อเล่นชื่อว่าจ๊ะจ๋าค่ะ
อ่ะจ๊ะจ๋าเนี่ยชอบเล่นเกมไหมล่ะ
ชอบค่ะ
อ๋อเล่นเกมอะไรคะทุกวันนี้
ต่อสู้อย่างเช่น Free Fire อาร์ โอ วี ค่ะ
Free Fire อาร์ โอ วี เล่าให้ ผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่คุ้นเคย อาร์ โอ วี กับ เอ่อ Free Fire เนาะใช่ไหมมันเป็นยังไงเอาจริงๆพระอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกเคยได้ยินแต่ชื่อนะมันเป็นเล่นแบบไหนเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหม
มันเป็น
Free Fire เป็นยังไง
มันเป็นแบบแนวต่อสู้ยิงปืนนะคะ
อืม
แล้วก็ เล่นเกมต่างๆแบบเป็นแบบเกมออนไลน์อะค่ะ
อืมเกมออนไลน์เข้าใจเข้าใจว่าเกมออนไลน์แหละเรามีปืนเราไปยิงคนอื่นเงี้ยเหรอ ยิงเสร็จแล้วยังไงต่อ
แล้วก็มันจะแบ่งเป็นฝ่ายหลายฝ่าย ก็คือต้องต่อสู้ก็คือต้องยิงปืนใส่กันจนกว่าฝ่ายเดียวจะชนะค่ะ
อ๋อก็แล้วไอ้ฝ่ายต่างๆเนี่ยที่ว่าเนี่ยมันเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่ไปเจอในออนไลน์อ่ะ
เป็นในออนไลน์มากกว่าค่ะส่วนใหญ่
อ๋อไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไปเจอในนั้นนะไปรวมทีมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทีมหนึ่งมีกี่คนอ่ะ
อืมประมาณสี่คนค่ะ
สี่คนก็เล่นได้ละ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละคนเราต้องเลือกไหมว่าแบบมันฝีมือระดับไหนเลเวลไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ตัวแล้วแต่ตัวว่าจะเลือกแบบไหน หรือว่าตัวเองอยากได้แบบคนเก่งๆหรืออยากได้แบบคนที่แบบ
อ๋อ
ไม่ค่อยเก่งหรือว่าแบบคนรู้จัก
เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้แต่คนนี้มันเก่งแค่ไหนดูจาก อะไรของเขาอ่ะ
แรงค่ะ
อ๋อเขาอยู่แรงไหน
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างคุณแรงไหนอ่ะ
แรงต่ำค่ะเพราะไม่ค่อยได้เล่นบ่อย
อ๋อไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะครับอืมแล้ว อาร์ โอ วี เนี่ยเป็นยังไง อาร์ โอ วี
เหมือนกับว่ามันก็คล้ายกับ Free Fire แต่มันจะต่างตรงที่มันจะใช้อาวุธไม่เหมือนกันแล้วก็สามารถเลือกตัวละครได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นแต่ มันต่างกับ Free Fire เพราะว่าไอ้ Free Fire สามารถจะใช้แต่ปืนส่วน อาร์ โอ วี นั้นมีหลายอย่างเช่นธนู ดาบ
อืม
แล้วก็ปืนด้วยค่ะ
อืม อาร์ โอ วี นี่นะมีอุปกรณ์หลายอย่างทุกคนมีพกเหมือนกันหมดหรือว่าต้องไปหาซื้อหาแบบหาเก็บอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ตัวละครค่ะตัวละครบางตัวมันก็ใช้ธนูตัวละครบางตัวก็
อ๋อแล้วตัว
ใช้ปืนค่ะ
ตัวละครที่มันถนัดธนูก็ยิงธนูเป็นหลักตัวละครไหนที่แบบเอ่อยิงปืนก็เป็นอาวุธของเขาเป็นปืน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถ้ามีหล่นมีอะไรบ้างไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีหล่นอ๋อ อยู่งั้นตลอดพกติดตัวเลย
ใช่ค่ะ
อืมเข้าใจเลยเข้าใจเลยแล้วเกมไหนสนุกกว่ากันระหว่าง อาร์ โอ วี กับเอ่อ Free Fire
Free Fire ค่ะ
อ๋อมันสนุกยังไงอ่ะ
เพราะว่าแบบจะได้ไป เข้าเขาจะได้เข้าสังคมแบบ ออนไลน์ค่ะก็คือแบบจะได้ไปรู้จักกับคนหลายคน
อืม
ได้ค่ะ
แล้ว อาร์ โอ วี ไม่ได้รู้จักคนหลายๆคนเหรอ
เหมือนกันค่ะแต่แค่ว่ามันจะมี ความบันเทิงต่างนะคะคือ อาร์ วี นั้นจะเปลี่ยนสถานที่ได้ค่อนข้างจะน้อยมากส่วน Free Fire นั้นจะเปลี่ยนได้เยอะแล้วก็มีของเพิ่มแล้วก็มีของเลือกให้เลือกได้เยอะด้วยค่ะ
อ๋อเอาวีฉากเดิมๆ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า Free Fire มีฉากเยอะกว่าหลากหลายกว่า
ใช่ค่ะ
มีของเยอะกว่าด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็ไปสู้แล้วไปเก็บนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ
อืมเข้าใจเลยก็ดีไปแบบหนึ่งเนาะ แล้วเพื่อนออนไลน์ก็เป็นทำนองว่าเราก็ดูจาก rank เขาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็รวมทีมกันอย่าง โอ วี เนี่ยทีมหนึ่งมีกี่คนเหรอ
อา วี ทีมหนึ่งก็มีสี่คนเหมือนกันค่ะ
สี่คนเหมือนกันอืมแล้วจ๊ะจ๋าเล่นบ่อยแค่ไหนหรือจัดแบ่งเวลายังไง
แบ่งเวลาเล่นหนึ่งถึงสองชั่วโมงหรือว่าเล่นเป็นนาทีก็ได้ค่ะ
อืมต้องเสียเงินไหม
แล้วแต่ค่ะจะเล่นแบบสายฟรีหรือสายเติมก็ได้ค่ะ
อืมต่างกันยังไงอ่ะ
ก็คือสายฟรีก็คือเล่นแบบไม่ใช้ตังค์หรือว่า
อืม
ก็คือถ้ามันจะมีของแจก
หรืออาจจะต้องมองกล้องนิดนึงนะเพราะว่าจะเหมือนกับคุยกับคนคนชมเนาะใช่ไหมอ่า
มันจะมี มันจะมีของแจกมาด้วยค่ะแล้วคือ ส่วนมันจะมีของและส่วนถ้าเติมก็คือสามารถซื้อของที่อยากได้ได้เลยค่ะ
อืม อืม ก็คือ ถ้าเราไปแบบเติมเงินเนี่ยมันจะซื้อของได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าฟรี ซื้อของได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอาตามเก็บเอา
ใช่ค่ะ
อ่ามันก็มีของซ่อนอยู่หรือค่าตัวนี้แล้วมันได้ของอะไรบางอย่างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออาจจะเป็นอาวุธของคนคนนั้นหรือเปล่าหรือเงินหรือรางวัล
ใช่ค่ะ อาวุธอะส่วนมากจะเป็นอามันจะเป็นแต่อาวุธค่ะ
อ่าหรือว่าไปไปฆ่าเขาตายก็ชิงอาวุธเข้ามา
ใช่ค่ะ
อืม ได้ยินว่าหนูก็เล่นวันละ ชั่วโมงสองชั่วโมง อย่างวันเนี้ยกะจะเล่นกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ประมาณชั่วโมงเดียวพอค่ะ
อ๋อเหรอกี่โมงอ่ะตอนนี้จะกลับบ้านละกลับไปถึงบ้านแล้วเล่นกี่โมงถึงกี่โมงดีครับ
ยังไม่เล่นค่ะเดี๋ยวต้องไปทำงานบ้านก่อน
อ๋อทำงานบ้านก่อนด้วยต้องทำอะไรบ้างที่บ้าน
ใช่ค่ะ กวาดบ้านถูบ้าน ล้างห้องน้ำค่ะ
อืมต้องมีคนมากำหนดหนูไว้ไหมหรือว่ากะเกณฑ์หนูไหมว่าเวลาไหนทำการบ้านเวลาไหนทำงานบ้านเวลาไหนที่จะเล่นเกม
ไม่ค่ะต้องกะเองค่ะ
อืมหนูกะเองเลยใครสอนเหรอให้กะเอง
ใช่ค่ะ แม่ค่ะ
อืมแล้วถ้าหนูไม่ทำตามนี้จะเกิดอะไรขึ้น
โดนแม่ว่าค่ะ
อ๋อโดนแม่ว่านะแม่กำแม่แม่เป็นแบบสอนหนูให้หนูกำหนด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม งานไม่เสร็จแม่ก็จะว่าให้หนูเลยต้องทำก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งเนาะเด็กเล่นเกมด้วยใช่ไหมก็แบ่งเวลาทำงานบ้านทำการบ้าน อืม แล้วเอาเวลาไหนทำการบ้าน
เวลาที่ว่างๆค่ะบางทีก็ไปเสาร์อาทิตย์บ้างค่ะ
เช่น เสาร์อาทิตย์ อืมแล้ววันนี้มีการบ้านไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะอืมโอเคก็เสาร์อาทิตย์ทำการบ้านเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็กลับไปบ้านต้องทำงานบ้านก่อนแล้วถึงค่อยเล่นเกม
ค่ะ
แล้วเล่นเกมเยอะๆแม่ว่าบ้างไหม
ว่าค่ะ
อืมแม่ว่ายังไงอ่ะ
ว่าแบบว่าทำไมเล่นมัวแต่เล่นเกมทำไมไม่ทำงานบ้านบ้าง
อืมครับ แล้วหนูจะทำยังไงให้แม่ไม่ว่า
ต้องทำงานบ้านก่อนค่ะแล้วค่อยไปทำอย่างอื่น
อืม อืมเคยได้ยินคำว่าเด็กบ้าเกมไหม
เคยค่ะ
มันหมายถึงอะไรแล้วก็สำหรับหนูแล้วคิดว่าไอ้คำว่าเกมเนี่ยมันมีเกณฑ์ไหมว่าไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าบ้าเกมเยอะไปละกับการเล่นเกม
ก็คือ เด็กบ้าสำหรับหนูเด็กบ้าเกมก็คือคนที่เล่นแบบไม่หยุดก็คือเล่นแบบไม่หยุดก็คือไม่มีวันพักไม่มีเวลามาก็คือไม่พักผ่อนเลยค่ะ
อืม อืมไม่พักผ่อนเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
เล่นจนดึกดื่น
ดึกดื่นอย่างหนูนี่ดึกดื่นไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ดึกดื่นเนาะ
ค่ะ
กะว่าจะเล่นตอนกี่โมงถึงกี่โมงนะวันเนี้ย
จะเล่น สักถึงประมาณ หกโมงก็พอค่ะ
อ่าจากห้าโมงถึงหกโมงอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
ค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแล้วเอ่อหนูเล่นมานานแค่ไหนไอ้เกมสองอันเนี้ยที่ว่า Free Fire กับอาร์
เล่นมาตั้งแต่ป
วี
สี่ ค่ะ
อ่าตอนนี้อยู่ป
หกค่ะ
หกแล้วปสี่ปห้าปหกก็ร่วมสองสามปีเนาะ
ค่ะ
หนูได้คุณค่าอะไรบ้างจากการเล่นเกม
พัฒนาความว่องไวแล้วก็ ความคิดค่ะอย่างเช่นแบบ ว่ามันจะก็คือเขาจะอยู่ตรงไหนหรือว่าจะดักเขาตรงไหนทำอะไรดี
อ๋อไอ้ไอ้อีกฝ่ายเขาอยู่ตรงไหนแล้วเราจะดักเขาตรงไหนเราจะทำอะไรบ้างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมคือเรียกว่าทักษะการวางแผนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็การคาดการณ์ล่วงหน้าอะไรเงี้ยต้องทำยังไงแบบไหนแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
แค่นี้ค่ะ
อืมแค่นี้เนาะอืม แล้วสำหรับจ๊ะจ๋าเองเนี่ยเป็นเด็กบ้าเกมไหม
ไม่อ่ะ
ไม่นะ
ค่ะ
อืมแล้วมีตัวอย่างเด็กบ้าเกมที่เรารู้จักไหมไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะ
อืม ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เห็นนะคะ
ไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
อืมสังเกตยังไงว่าคนไหนติดเกมไม่ติดเกม
ก็คือเล่นเกมอย่างเดียวจะไม่สนใจอย่างอื่นเลยค่ะ
อืมและที่โรงเรียนนี้เขาอนุญาตให้เล่นเกมไหม โรงเรียนเราเนี่ย
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เล่นตอนไหนอ่ะ
ตอนเย็นค่ะตอนที่
อ๋อตอนเย็น
ตอนได้ตอนที่ได้โทรศัพท์ค่ะ มาแล้วแต่ปะก็
อ๋อ ปกติแล้วก็ ก็เขาเก็บโทรศัพท์เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนเช้ามาปั๊บโรงเรียน ยังเล่นได้อยู่ไหมตอนเข้าโรงเรียนมา
ไม่ได้ค่ะก็คือเขาจะเก็บเลย
มาถึงปุ๊บเก็บเลย
ใช่ค่ะ
ก่อนเข้าแถวด้วย
ไม่ใช่ค่ะจะเก็บตอนขึ้นห้องค่ะ
อ๋อหลังจากสวดมนต์ไหว้พระเคารพธงชาติอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เก็บ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมหลังจากนั้นก็ เอ่อไม่ได้ใช้จน
ถึงจนกว่าเขาจะ
เข้าแถวเสร็จ
จนกว่าจะเลิกเรียนค่ะ
เลิกเรียนสักบ่ายสามครึ่งเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าหนูรู้สึกแบบ แล้วทุกข์ทรมานใจรู้สึกแบบอยากเล่นไหมระหว่างวัน
ไม่ค่ะ
ไม่ อืมอืมอืม โอเคนอกจากเล่นเกมแล้วหนูชอบเล่นอะไรอีก
อืม
กีฬากีฬา หรือการเล่นอะไรบางอย่างมีไหม
อืมกีฬา ส่วนมากจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะพอดีไม่ค่อยมีเวลาว่างไปเล่นค่ะ
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาว่างไปเล่นอืมอืม
ค่ะ
เห็นโดดวิ่งเล่นแถวๆนี้ตรงลานโรงเรียน วิ่งไปวิ่งมา มีปะ แต่ก่อนเห็นจ้าจ๋าบอกเคยเล่าว่านะ ชอบวิ่งใช่ไหมวิ่งรอบบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ายังทำอยู่ไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าของมันรกขึ้น
ไม่แล้วเหรอ ของมันรกอืมคุณแม่ถ้าดูคลิปนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เก็บของด้วยนะครับมันรกแล้ว วิ่งรอบบริษัทแม่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ป่ะ ป่ะค่ะ
รอบบ้านอย่างเดียวบ้านหนูเป็นบ้านเดียวเหรอหรือว่าเป็นคอนโดเป็นอะไร
เป็นบ้านเดี่ยวที่แบบ เป็นเหมือนบ้านเรือนไทยสมัยก่อนนะคะ
อ๋อเป็นบ้านเจ้านาย
แล้วมัน ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นลูกของแม่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่มันใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ของนี่เป็นของเจ้านายหรือของแม่
อันนี้ที่หมายถึงก็คือบ้านนะคะ
ใช่บ้านที่หนูวิ่งรอบเมื่อก่อนบอกวิ่งรอบบ้านอ่ะ
ของเจ้านายค่ะ
อ๋อมันไม่ได้เก็บใช่ไหมมันก็เลยแบบรกนิดนึง วิ่งไม่ค่อยได้
แล้วก็มีของแม่ด้วยค่ะ
ของแม่ด้วย
ใช่ค่ะ
งั้นก็ต้องไปบอกแม่คุณแม่ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะอย่าลืมเก็บของด้วยลูกจะวิ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวลูกอ้วนตายเนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
อืม มีอะไรอยากจะฝาก พี่ๆน้องๆหรือเพื่อนเราที่ติดเกมบ้าง อยากบอกเขาว่า
เล่นเกมได้นะคะแต่อย่าไปเล่นเยอะจนเกินไปค่ะ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ปวดตาค่ะจะปวดตา
จะเป็นไง เอาปวดตาด้วยอืม
จะปวดตาค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะ
จะก็คือจะสมองเบลอด้วยค่ะ
เบลอด้วย อืม
ใช่ค่ะ
มีอะไรไหมคะ
มีแค่นี้ค่ะ
อ๋อ ที่พูดนี่มาจากประสบการณ์ตรงใช่ไหม
ตรงค่ะ
อ๋อ ทั้งสมองเบลอ ทั้งว่าอะไรนะ ปวดตาด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับ ไอ้ที่ว่ามันเกี่ยวเป็นประสบการณ์ตรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันไม่เกิดขึ้นกับจ๊ะจ๋าแล้วใช่ไหม ทั้ง เอ่อ อะไรนะ สมองเบลอ แล้วก็ปวดตาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณจ๊ะจ๋านะที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์นะครับ เอาเยี่ยมเลย